เฮ้ย <laughs> เอิมเอิมเราเราเล่นในเว็บเถื่อนนะ อะไรวะเนี่ย นี่นี่เราต้องไปไหน มันมันดูเป็นมันดูเป็น <laughs> เกมแบบอื้อหือ เราต้องเราต้องมาเก็บอันนี้ใช่ไหมอ๋อเราเก็บอันนี้ เก็บน็อต อือหือเก็บฮะ เดี๋ยวเราต้องไปเฮ้ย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 อะไรโอ้โห ยิง อาร์ พี จี เลย เฮ้ย มันยังไม่โดน เฮ้ยมัน <laughs> อะไรวะเนี่ยเกมโว้ย เออ monster respawn ฮึบ เฮ้ย ดูดูสร้างมันดี มันจะมาแล้วไอ้เฮ้ย มันมาแล้วมันฟื้นมาเร็ว เฮ้ย ไปประกอบรถเอาไปเอาไปประกอบเอาไปประกอบ เออ ชนะแล้วเว้ย โอ้ย <laughs> ดูเกมดิ เฮ้ย อันนั้นอันนั้นมาอะไรวะเนี่ยเออคุณ คุณต้อง release that monster อะไรวะเนี่ย โอเคกำลัง loading โอ้ย เกม <laughs> เกมเถื่อน เออ เอาอันนี้แล้วกัน มาแล้ว ฮะ อู้ เราเอาไฟฉายมา แล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้ โอ้เอาอันนี้มาด้วย ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มี อย่าเอาผีเข้ามาโผล่ในออฟฟิศนะ อันนี้โคตรสยองขวัญอะ แล้วเราต้องหาอะไรในหน่วยงานนี้วะ ไม่เข้าใจอะมัน มันจะเอามาทำไมวะ มันอยู่ในนี้ได้ไง ไปเร็ว ไป ออกไป ออกไป ไม่มีอะไร โอเค ไปได้ โอเค ชนะแล้วเว้ย โอ๊ยทำไมง่ายจังวะ ไม่มีผีมาไล่ ทำไมไม่มีผีมาไล่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย มันมาแล้ว <laughs> ผีมา ผีมา ผี โอ้ยไม่ผี <laughs> ดูผีดิ อะไรเด้อโอ้ย อย่าประมาทกับผี ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อย่าประมาท โอ้ยโอ้ย ผีมาเดินเร็วกว่า ชิบไก่ มาทางยาว เฮ้ย ออกไป ออกไป ไฟอะ ไฟอาคา มันไม่มีแล้วนี่ไง เจอ เจอรถแล้ว เจอรถอีก ทำไมทางมันรกรังจังวะ ไป chapter ต่อไป Find a way outside Carefully monster are hunting you โอ้โห เฮ้ย มาดี มาดี ใคร เข้ามา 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 เฮ้ย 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 โอเค หนึ่งนัดตาย หนึ่งนัดตาย เราต้องออกจากเขาวงกตนี้ เรา เรา ผีไล่เราหรือเราไล่ผีวะเนี่ย ไม่มีอะไร ผี เฮ้ย ทาง ทางมันแปลกๆ เฮ้ย เฮ้ย อืม หาทางแป๊บ อืม เฮ้ย ทาง มัน มันทำไมมันเป็นงี้วะ ทำซ้าย ขวา ต้องไปขวาเลย เฮ้ย ทางมันแปลกๆแล้ว ทางมันแปลกๆแล้วว่าไหม เฮ้ย ทางมันเป็นงี้ เฮ้ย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  โคตรโคตรตกใจดิ ยิ่งกว่าหนังผีอะ โคตร โคตรน่าโคตรน่าเกลียด เอาอีกอ๋อ อันนี้มา มาใหม่ อันนี้มานี่ฮุบ เดินระวังระวังหน่อย เดินชิดชิดขอบ ชิดขอบซ้าย ไม่มี ชิดขอบไม่มี เฮ้ยมันมัน โอ้ย มา ปึ๊บ ไป ไปกัน อุ้ย แตก ไปต่อ อุ้ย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  อุ้ย ต้องเดินชิดขอบอี โคตรน่ากลัว ยิ่งกว่าหนังผี ดู ดูมันดี ดักกันเป็นเส้นทาง ไอ้ตู่ เออไปลูก เฮ้ย ไปอีแล้วสักที โอ้โห เด็กแชปเตอร์ โอ้ย นี่คือเกมที่เออเราแม้กราฟิกไม่สวยก็ เราก็ชอบหมดนะ ดูเกม รูปแมวมาแปะอะไรเนี่ย จะให้แมนเตอร์ มอนเตอร์เข้าบ้าน อ๋อ เออ แตก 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 เฮ้ย มาดิ เออ reload อันนั้นอะไรอูดเหรอ มาแล้วเออ เก้าตัว เก้าตัวมาดีเก้าตัว โอเค แตก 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 หกตัว แตก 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 หุยสามตัว ฮึบแตก เฮ้ยแป๊บแป๊บนึง reload กระสุนอยู่ มันมาเร็วขึ้นนะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เล่นตั้งนานแต่โฆษณาเพิ่งมาดีมาก ดีมาก
คอเลสเตอรอลและความดัน
ก็เลเซโลและซิกมา โอ้ โอเค โอเคเรา เราชนะแล้วทุกคน เฮ้ยใช่ไหม ไม่ใช่ Stop the monster เฮ้ย โอ้ my god อี เฮ้ย มันมาแล้วอีมันมา มันมา นี่นี่ stop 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 แตก ไป ฆ่า monster นี่คือบอสแล้วทุกคน คือบอส นี่คือบอส ออกไป ออกไป โอ้ย ไปไปไปดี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 ก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้อะไรอ่ะ ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะอ่ะอ่ะ อะไรมันวะทุกคน อินกับ Siren Head จนเกินไป บ๊ายบายทุกคนเราไปแล้วนะ ขอให้ คลิปหน้า เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ เดี๋ยว โอเค ไม่มีอะไรพูดแล้ว